เรากำลังเข้าสู่สภาวะของถังที่ใกล้ระเบิดอีกแล้วอะการตัดสิทธิ์คุณช่อตลอดชีวิต การที่ทนายอานนท์นำพาเข้าเรือนจำ การที่คุณทักษิณกลับมาแล้วไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 วันนี้อดอาหารแต่ไม่มีคนสนใจ ไม่คิดว่าเรื่องเหล่านี้มันสะสม และถ้าหากว่ามันมีอะไรที่มาตอบแล้วว่าเฮ้ย อนาคตเนี่ยคงคาดหวังไม่ได้แล้วที่จะมีชีวิตที่ดีในรัฐบาลนี้ ในช่วงระยะเวลา4 ปีนี้ฉันต้องเจอกับอะไร และฉันจะทนกับมันได้ไหมมันจะเกิดการประเมินละ และก็เกิดการตัดสินใจ ว่าเมื่อฉันทนไม่ได้ และฉันจะใช้วิธีการแบบไหนในการแสดงออกดีคือคนที่ไม่อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงพยายามฉุดรั้ง ธรรมชาติที่มันกำลังเดินไปตามกาลเวลานะหมายคิดว่ามันเหนื่อยไปอะ เราไม่สามารถยับยั้งแบบ การเติบโตทางความคิดของคนในสังคมได้อะ ก็โลกมันเปลี่ยนไปทุกวันสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นทุกวัน ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความก้าวหน้าได้ เหนื่อยไปก็เท่านั้นค่ะ